สร้างเครื่องผลิตเงินแบบ Passive Income รายได้หลักหมื่นหลักแสน ด้วยโพสต์เพียงโพสต์เดียวเท่านั้น คุณก็คงไม่อยากจะทำงานหนักไปตลอดชีวิตใช่ไหมครับ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้คุณจะมีเวลาชีวิตไปทำเรื่องอื่นที่คุณอยากจะทำอีกเยอะเลย ไม่ต้องทนเหนื่อยขายของตลอดเวลา ผมเสียเวลาไปนานมากกว่าจะเข้าใจเรื่องนี้ จากประสบการณ์การทำเพจที่มีผู้ติดตามมากกว่า หกแสน คน และในทุกช่องทางรวมกันมากกว่า หนึ่งล้านคน ต่อยอดสู่ธุรกิจออนไลน์รายได้หลักล้าน ผมค้นพบว่าถึงผมจะหารายได้จากมันได้เยอะ แต่ผมต้องทำงานตลอดเวลาเลย ในช่วง สาม ปีแรกที่ผมเริ่มต้น บอกเลยว่าเหนื่อยมากๆ เวลานอนก็แทบจะไม่มี ต้องปั่นโปรเจกต์ทำสินค้า จัดการสินค้า จัดการลูกค้า สิ่งที่ผมทำอยู่นี้เรียกว่า active income มันคือการใช้แรงและเวลาของเราในการแลกเงิน แต่แล้วผมก็โชคดีได้รับคำแนะนำจากรุ่นพี่ในวงการธุรกิจที่แบบโคตรเก่งคนนึง พวกเขามีเงินเข้ามาตลอด แต่พวกเขาโคตรว่างเลย ไปตีกอล์ฟ ไปดูหนัง ไปดูซีรีส์ หรือเล่นเกม หรือบางคนก็ไปเที่ยวต่างประเทศบ้าง แต่ถึงพวกเขาจะทำแบบนั้นก็มีเงินเข้าหาพวกเขาตลอดเวลา ผมโคตรว้าวเลยหลังจากที่ได้คุยกัน ผมเรียนรู้ว่าหนึ่งสิ่งที่มันสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถได้ผลลัพธ์แบบนั้นก็คือระบบ ระบบที่สามารถทำงานแทนเราได้ คุณจะต้องสามารถดึงตัวเองออกจากงานของคุณ แม้ไม่มีคุณอยู่ ตัวระบบของคุณก็ยังสามารถสร้างเงินให้กับคุณได้ ตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณทำบ้านเช่า คุณก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันมากก็จะมีผู้เช่าคอยจ่ายเงินค่าเช่าให้กับคุณทุกๆเดือน แบบนี้เราจะเรียกกันว่า passive income รายได้ที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ก็มีเงินเข้ามา แต่ผมต้องบอกก่อนนิดนึงว่าไอ้ตัว passive income เนี่ย มันไม่ใช่ว่าคุณไม่ต้องทำงานไปตลอดชีวิตนะครับ แล้วมันจะหาเงินเข้ามายาวนานให้กับคุณขนาดนั้น ผมเรียนรู้ว่ามันยังต้องทำงานบ้าง แต่ทำงานในปริมาณที่น้อย อย่างเช่นตัวบ้านเช่า ตอนที่คนเช่าย้ายออก คุณก็ต้องไปจัดการตกแต่งทำความสะอาดห้องใหม่ใช่หรือเปล่าครับ นั่นคือคุณยังต้องทำงานอยู่บ้าง หรือในกรณีที่คุณจ้างคนมาควบคุมหรือบริหารงานแทนคุณ แม้คุณจะจ้างคนอื่นเข้ามาตรวจสอบ แต่คุณก็ต้องเข้าไปเช็คงานบ้าง เป็นบางครั้งอยู่ดี จริงๆมีหลายอย่างที่พี่เขาคุยให้ผมฟัง ซึ่งมันเป็นเทคนิคที่ดีมากเลยนะ แต่ตอนที่ผมเริ่มตอนนั้นนะผมไม่สามารถทำแบบพี่เขาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะการทำระบบที่ง่ายที่สุด คือคุณต้องใช้แรงและเวลาของคนอื่นมาทำงานแทนคุณ หรือพูดง่ายๆคือจ้างคนอื่นมาทำงานแทนคุณนั่นแหละ พอรายได้เข้ามาก็หักค่าจ้างพนักงาน ค่าใช้จ่ายต่างๆ ส่วนที่เป็นกำไรก็เป็นของคุณ แต่คือตอนนั้นผมไม่สามารถทำแบบนี้ได้ไง เพราะผมไม่มีเงินพอที่จะไปจ้างใคร ดังนั้นในช่วงแรกผมจึงปรับกลยุทธ์ใช้อีกวิธีหนึ่ง ผมเลือกใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยผม โชคดีมากเลยที่เราเกิดมาในยุคที่มันมีอินเทอร์เน็ตแล้ว ถึงตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้หยุดทำงานได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็เรียกได้ว่าแทบจะหยุดได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ด้วยความที่ผมไม่ค่อยมีเงินในตอนเริ่ม ผมจึงเลือกวิธีที่มันง่ายและประหยัดเงินของผมมากที่สุด ผมเลยต้องใช้ไอเดียของผมณตอนนั้นให้มากหน่อย ผมเลือกใช้พลังทวีคูณของโซเชียลมีเดีย เพราะมันคือการทำครั้งเดียวแต่คนเห็นเป็นพันๆเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆคนเลย ผมเลือกทำโพสต์ขายสินค้าขึ้นมาอันนึง แต่ต้องบอกก่อนนะว่ามันต้องทำดีมากๆเลยนะ เพราะโพสต์ขายตัวนี้ทำหน้าที่เป็นเซลแมนที่จะทำงานแทนผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และไม่มีวันหยุดเลย หลังจากนั้นผมก็ซื้อโฆษณาเพื่อส่งเซลแมนตัวนี้ไปหาผู้คน พอลูกค้าทักมาก็มีระบบแชทบอทเอาไว้ตอบและบริการลูกค้า หลังๆมีเงินมากหน่อย ผมก็เริ่มจ้างแอดมิน เข้ามาควบคุมงาน และคอยเช็คและตอบลูกค้าช่วยแชทบอทด้วย ต้องบอกเลยนะว่าปีที่แล้วผมแทบไม่ได้ทำงานอะไรเลยเพราะโพสต์ขายของผมมันทำเงินให้ผมทุกวันอย่างต่ำๆก็หลักหมื่น เดือนเดือนนึงก็ได้หลักแสน โดยที่ผมนั่งอยู่เฉยๆก็อาจจะมีแวะเข้าไปตรวจสอบมันบ้าง ผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่ผมบอกคุณไป คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ แต่ผมหวังใจจริงๆว่าสิ่งที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ คุณจะเอามันไปคิดต่อยอด ประยุกต์และพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเอง คุณจะยอมทำงานหนักไปเรื่อยๆ หรือว่าคุณจะลุกขึ้นมาเพื่อเรียนรู้ทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ทำน้อย แต่ได้ผลลัพธ์ที่มาก คลิปนี้อยากกระตุ้นไอเดียตรงนั้นให้กับคุณ และถ้าใครชอบวิธีที่ผมใช้ก็เอาไปใช้กันได้เลย ผมไม่ห่วงนะครับ แต่ต้องขอเตือนไว้นิดนึงว่าการซื้อโฆษณาไม่ใช่องค์ประกอบหลัก แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้มันได้ผลเลยก็คือโพสต์ขายที่ทำหน้าที่เป็นเซลแมนให้คุณต่างหาก ถ้าเซลแมนของคุณห่วย ไม่ว่าคนจะเห็นมากมายขนาดไหนก็ตาม คนก็ไม่ซื้อของของคุณหรอกครับ ดังนั้นใส่ใจในการสร้างเซลแมนของคุณให้ดีๆ และเผื่อใครสนใจอยากเรียนรู้สูตรในการทำโพสต์ขายแบบผม ก็ลองทักเข้าไปปรึกษาในไลน์นี้ได้ และก็พิมพ์แชทในไลน์ว่าโอเคหนึ่งหรือถ้าคุณต้องการฟังเรื่องนี้แบบเจาะลึกและแบบละเอียดมากขึ้น ทุกๆคนสามารถตามไปฟังกันได้ที่เพจนี้นะครับ และบอกผมหน่อยสิครับถ้าคุณชอบฟังไอเดียอะไรแบบนี้คอมเมนต์บอกผมว่าอยากฟังหน่อยสิครับผมจะได้รู้ว่ามีคนสนใจ ผมจะได้ไปนั่งสรุปเรื่องราวที่ได้เรียนรู้จากรุ่นพี่คนนั้นเอามาเล่าให้คุณฟังอีก หรือบางทีอาจจะเชิญพี่เขามาพูดให้คุณฟังเลยก็ได้